สำหรับใบนี้นะคะคือ ลายดอกรักราชกัญญาเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะ แต่ละเวอร์ชั่นนะคะก็จะมี detail ในรายละเอียดนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับลายเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะ ลายเนี่ย จะใหญ่นิดนึงนะคะ ลายใหญ่ลาย ช่วงลายกว้าง ก็เหมาะกับงานไหมเส้นเล็กเนาะ ตั้งแต่เบอร์สิบหก สิบหกอ้วนเบอร์สิบแปดนะคะ ส่วนเบอร์ยี่สิบเอามาถักได้ไหม ก็สามารถถักได้นะคะ แต่ว่า ไอตัว ตัวลายนะคะ มันก็จะใหญ่กว่านี้ นะ ก็จะใหญ่ออกมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะไม่มาก รับรองได้เลยนะคะว่า ท่านใดที่ได้ ลายดอกรัก ราชกัญญา ไปทุกเวอร์ชันนะคะ จะต้องประทับใจ และไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กระซิบด้วยนะคะว่าแต่ละเวอร์ชั่นจะไม่ผลิต ออกมาซ้ำนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ หรือช่างท่านไหน เอาไปถัก รับรองว่าจะไม่เหมือนใครแน่นอน